คุณเชื่อไหมคะ ว่าคนเราจะประสบความสำเร็จได้ จะต้องมีสามสิ่งนี้เป็นหลัก นั่นก็คือความรู้ ความสามารถ และความพยายามค่ะ หลายคนคงพยักหน้าเห็นด้วย แต่ถ้าวันนี้ครูเก๋จะบอกว่า ยังมีอีกความลับที่สี่ที่สำคัญไม่แพ้กัน และอาจจะสำคัญยิ่งกว่าสามสิ่งแรกที่คุณมีซะอีก แต่กลับเป็นสิ่งที่ทุกคนรู้ แต่กลับไม่ค่อยพูดถึงอย่างจริงจัง นั่นก็คือจิตวิทยาในการเอาชนะใจคนค่ะ ใช่เลยค่ะว่ามันสำคัญมาก เพราะทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณทำ คุณจะต้องทำงานร่วมกันกับคน ยกตัวอย่างเช่น ถ้าคุณไปสมัครงาน คุณก็ต้องเอาชนะใจผู้สัมภาษณ์งานของคุณ คุณอยู่ในที่ทำงาน คุณก็ต้องเอาชนะใจเพื่อนร่วมงานและเจ้านาย คุณทำธุรกิจหรือว่าเป็นนักขาย คุณก็ต้องเอาชนะใจลูกค้า คุณอยากจะสร้างเพื่อน สร้าง connection หรือหาคนช่วยเหลือสนับสนุน คุณก็จะต้องเอาชนะใจคน ทุกความสำเร็จของคุณล้วนอยู่ที่ความสามารถในการเอาชนะใจคนค่ะ และบางครั้งมันสำคัญยิ่งกว่าความรู้และความสามารถที่คุณมีอีกนะคะ คนที่เขาประสบความสำเร็จ เขาล้วนมีทักษะ ไหวพริบ และก็กลยุทธ์ในการเอาชนะใจคนอย่างแยบยลทั้งนั้นล่ะค่ะ คนพวกนี้เขาแทบจะไม่เคยถูกปฏิเสธ แทบจะไม่เคยมีปัญหาในการทำงานร่วมกับคนอื่น แทบจะไม่เคยล้มเหลวในสิ่งที่คาดหวังในธุรกิจ และก็แทบจะไม่เคยพลาดที่จะสร้าง connection และสร้างโอกาสที่พวกเขาต้องการ คนพวกนี้คือนักพูดที่ยอดเยี่ยม นักขายที่มีเสน่ห์ นักจูงใจที่เก่งกาจ คนที่ก้าวหน้าที่สุดในองค์กร ผู้บริหารที่หาตัวจับยาก ผู้นำที่หาใครเทียบได้ยาก พวกเขาคือคนที่ประสบความสำเร็จสุดๆ รวยสุดๆ และพวกเขาก็คือคนส่วนน้อย ที่มีจิตวิทยาในการเอาชนะใจคนในระดับเซียนค่ะ แน่นอนว่าสิ่งนี้ คุณเองก็เรียนรู้ได้ คุณเองก็สามารถเก่งและเป็นสุดยอดในการเอาชนะใจผู้คนได้ ถ้าคุณรู้เคล็ดลับเหล่านี้แล้วล่ะก็ คุณจะกลายเป็นคนหนึ่งที่เป็นที่ต้องการ คุณจะกลายเป็นคนหนึ่งที่จะอยู่ร่วมกับคน สื่อสารกับคน รับมือกับคน ทำงานกับคน และก็เอาชนะใจคนได้ และคุณจะเป็นคนที่ประสบความสำเร็จได้ในที่สุดค่ะ ทุกคนคะ ความลับหรือว่าจิตวิทยาในการเอาชนะใจคน ไม่ว่าคุณจะเก่งแค่ไหน มีความรู้ลึกซึ้งเพียงใด ถ้าเกิดว่าคุณเข้าใจข้อเหล่านี้แล้วล่ะก็ คุณเองจะสามารถเป็นคนประสบความสำเร็จ ในสังคมยุคปัจจุบันที่เต็มไปด้วยการแข่งขัน แต่การแข่งขันไม่ได้มีแค่เรื่องของความรู้ความสามารถนี่คะ คนผู้คนขับเคลื่อนทุกสิ่ง ดังนั้นแล้วคุณลองดูสถานการณ์เหล่านี้ค่ะ คุณเก่งมาก คุณมีไอเดียสุดยอด แต่คุณไม่สามารถอธิบายให้ทีมงานเข้าใจ หรือว่าเชื่อมั่นได้ โปรเจกต์จะเดินหน้าต่อไปยังไงคะ หรือคุณทำงานหนัก พยายามถึงที่สุด แต่ก็ไม่ได้รับการสนับสนุนจากหัวหน้า ไม่ได้รับความสามารถในการโน้มน้าวใจลูกค้า แล้วความสำเร็จจะเกิดขึ้นยังไง หรือแม้กระทั่งคุณมีความรู้มากมาย แต่คุณไม่สามารถที่จะสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับใครเลย แล้วโอกาสดีๆในชีวิตจะเข้ามาหาคุณได้ยังไง ไม่ว่าคุณจะทำอะไร คุณจำเป็นจะต้องได้รับความร่วมมือ ความเข้าใจ หรือแม้กระทั่งความรักจากผู้คนรอบข้าง และนั่นคือที่มาของความสำคัญ ว่าคุณจะต้องเอาชนะใจผู้คนให้ได้ค่ะ เริ่มต้นด้วยการที่คุณต้องเข้าใจธรรมชาติของมนุษย์ สร้างความสัมพันธ์ที่ดี สื่อสารที่มีประสิทธิภาพ และสร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้อื่น อยากจะร่วมงานกับคุณ อยากจะสนับสนุนคุณ และอยากจะเดินไปเคียงข้างไปพร้อมๆกันกับคุณค่ะ วันนี้ครูเก๋พาคุณมาถอดรหัส เจ็ด กลยุทธ์ จิตวิทยาเอาชนะใจคนสู่ความสำเร็จ มาดูไปทีละข้อกันเลยค่ะ ข้อที่หนึ่ง ศิลปะแห่งการฟังอย่างลึกซึ้ง คุณต้องฟังให้มาก แล้วคุณจะรู้ใจคน ในโลกที่ทุกคนอยากพูด คนที่ฟังอย่างแท้จริงคือผู้ชนะแน่นอนค่ะ การฟังในที่นี้ไม่ใช่แค่ได้ยินเสียง แต่มันคือการฟังเพื่อทำความเข้าใจ การฟังเพื่อรับรู้ความรู้สึก ความต้องการ และมุมมองที่แท้จริงของอีกฝ่าย จิตวิทยาที่อยู่เบื้องหลัง นั่นก็คือ มนุษย์ทุกคนมีความต้องการที่จะรู้สึกว่าตัวเองสำคัญ ได้รับการยอมรับ และก็มีคนเข้าใจ เมื่อคุณฟังอย่างตั้งใจ คุณกำลังมอบความรู้สึกเหล่านี้ให้กับอีกฝ่าย ทำให้เขารู้สึกว่าคุณเคารพ และคุณให้ความสำคัญกับเขา เคล็ดลับการนำไปใช้ เมื่อมีการพูดคุยสนทนา คุณลองลดการพูดของคุณลง แล้วเพิ่มการฟังให้มากขึ้น พยักหน้า สบตา และตอบคำถาม เพื่อกระตุ้นให้เขาเล่าต่อ แล้วก็ลองทวนสิ่งที่เขาพูดด้วยคำพูดของคุณเอง เพื่อแสดงว่าคุณเข้าใจ ข้อที่สอง พลังแห่งความเห็นอกเห็นใจ คนส่วนใหญ่มักจะมองทุกสิ่งเป็นมุมมองของตัวเอง แต่คนที่เอาชนะใจคนได้ เขาต้องมีความสามารถในการสวมรองเท้าของผู้อื่นค่ะ มันเป็นคำที่แปลว่าการพยายามทำความเข้าใจความรู้สึกเขา อารมณ์ของเขา และแรงจูงใจของเขา โดยที่คุณไม่เอาความคิดหรือความรู้สึกของคุณเป็นที่ตั้ง มนุษย์ทุกคนอยากจะถูกเข้าใจ ไม่ว่าสิ่งที่เขาคิดจะถูกหรือผิด ในสายตาของเราก็ตาม เมื่อคุณเห็นอกเห็นใจ คุณกำลังสร้างสะพานเชื่อมความสัมพันธ์ ทำให้เขารู้สึกปลอดภัยที่จะเปิดใจคุยกับคุณ อย่าลืมนะคะ ก่อนที่คุณจะตัดสินใคร ลองหยุดคิดสักนิดว่า ถ้าเป็นฉันอยู่ในสถานการณ์นั้น ฉันจะรู้สึกยังไง อะไรคือสิ่งที่อยู่เบื้องหลังการกระทำ และก็ฝึกมองหาสิ่งที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังพฤติกรรมนั้นอย่างแท้จริง ข้อที่สาม การให้เกียรติและเคารพ ไม่ว่าอีกฝ่ายจะเป็นใคร มีสถานะทางสังคมยังไง การให้เกียรติและการเคารพผู้อื่น คือสิ่งที่สำคัญมาก การให้เกียรติไม่ใช่แค่คำพูดสุภาพ แต่มันคือการแสดงออกผ่านการกระทำ การให้ความสำคัญกับความคิดเห็นของเขา การไม่ดูถูกหรือไม่ดูหมิ่นศักดิ์ศรีของเขา จิตวิทยาที่ซ่อนอยู่เบื้องหลัง นั่นก็คือ ทุกคนอยากรู้ว่าตัวเองมีคุณค่า และได้รับการนับถือ เมื่อคุณให้เกียรติผู้อื่น คุณกำลังส่งสัญญาณว่า คุณเห็นคุณค่าในตัวเขา ทำให้เขารู้สึกดีกับตัวเขาเอง และอยากจะร่วมงานกับคุณขึ้นมาด้วย อย่าลืมว่าคุณต้องใช้คำพูดที่ให้เกียรติคนอื่นเสมอ แม้บางครั้งสถานการณ์นั้นคุณจะไม่เห็นด้วย คุณขัดแย้งได้ แต่ให้อยู่บนพื้นฐานของการให้เกียรติ และรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่นด้วย แม้คุณจะไม่เห็นด้วยก็ตาม ข้อที่สี่ พลังของการสร้างความเชื่อใจ คำพูดเป็นพันไม่เท่าการกระทำที่สอดคล้องนะคะ ความเชื่อใจคือรากฐานของทุกความสัมพันธ์ที่ดีค่ะ การเอาชนะใจคนได้ คุณจะต้องสร้างความเชื่อใจให้เกิดขึ้นได้อย่างต่อเนื่องก่อน ซึ่งสิ่งนี้มันไม่ได้สร้างด้วยคำพูดนะสิคะ มันต้องเป็นการกระทำที่สอดคล้องกันอย่างสม่ำเสมอ มนุษย์ทุกคนจะรู้สึกปลอดภัย สบายใจ เมื่อได้ร่วมงานกับคนที่เชื่อถือได้ คนที่พูดจริงทำจริง และทำในสิ่งที่พูดค่ะ ดังนั้นการรักษาคำพูดและคำมั่นสัญญาอยู่เสมอ จึงเป็นสิ่งที่สำคัญ ความซื่อสัตย์และโปร่งใสในการกระทำก็เป็นเรื่องสำคัญ แม้จะเป็นเรื่องเล็กน้อยแค่ไหนก็ตาม ให้เลือกทำในสิ่งที่ถูกต้อง แม้จะไม่มีใครเห็น แต่เราจะมีความภาคภูมิใจที่ได้ทำสิ่งนั้นค่ะ ข้อที่ห้า การค้นหาจุดร่วมและเป้าหมายเดียวกัน คนเราจะรู้สึกผูกพันกับคนที่ทำให้เขามีบางอย่างที่เหมือนกัน หรือว่ามีเป้าหมายเดียวกัน การเอาชนะใจคนคือการที่คุณสามารถหาจุดร่วมความสนใจ หรือเป้าหมายที่ตรงกัน เพื่อสร้างความเชื่อมโยงและแรงจูงใจในการทำงานร่วมกัน มนุษย์เป็นสัตว์สังคมที่ต้องการเป็นส่วนหนึ่งกับกลุ่ม และเขาก็ต้องการรู้สึกมีส่วนร่วม การมีจุดร่วมจะสร้างความสัมพันธ์ สร้างแรงจูงใจในการทำงาน ก่อนที่จะเริ่มงาน หรือการสนทนา คุณลองหาข้อมูลเกี่ยวกับคู่สนทนาของคุณ แล้วก็ลองหาจุดร่วมเล็กๆ ที่สามารถพูดคุยกันได้ อย่างเช่นกีฬาที่ชอบ ความสนใจเรื่องงานอดิเรก เป้าหมายในการทำงาน แล้วก็ค่อยๆเชื่อมโยงเข้ากับเป้าหมายที่ใหญ่กว่าค่ะ ข้อที่หก พลังแห่งการให้อภัยและการปล่อยวาง คุณจะต้องไม่แบกความขุ่นเคือง เชื่อเถอะค่ะว่าคุณจะรู้สึกเบาสบายขึ้น ในโลกของการทำงานร่วมกับผู้อื่น ความผิดพลาดและความขัดแย้ง เป็นเรื่องที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ คนที่สามารถเอาชนะใจคนได้อย่างแท้จริง ไม่ใช่คนที่ไม่มีข้อผิดพลาด แต่คือคนที่สามารถให้อภัยทั้งตัวเองและผู้อื่น และปล่อยวางจากความขุ่นเคืองได้ จิตวิทยาที่อยู่เบื้องหลัง นั่นก็คือมนุษย์ทุกคนทำผิดพลาดกันได้ การให้อภัยแสดงออกให้เห็นถึงความเมตตาและความเข้าใจ และความเข้มแข็งภายในของคุณ ซึ่งจะทำให้คนที่รู้สึกอยากอยู่ใกล้คุณและไว้วางใจในตัวคุณ เคล็ดลับในการนำไปใช้ เมื่อเกิดความผิดพลาด พยายามทำความเข้าใจเหตุผลมากกว่าการตำหนิ เรียนรู้ที่จะให้อภัย และก็มุ่งเน้นไปที่การแก้ไขปัญหาและเดินหน้าต่อไป ไม่เก็บความขุ่นเคืองไว้ในใจนะคะ ข้อเจ็ด การเป็นผู้ให้ที่จริงใจ ให้แล้วจะได้ใจกลับมา คือการลงทุนที่คุ้มค่าที่สุดเลยล่ะค่ะ คุณรู้ไหมว่าคนที่จะเอาชนะใจคนได้อย่างแท้จริง คือคนที่เป็นผู้ให้ ไม่ได้ให้เพื่อจะหวังผลตอบแทนนะคะ คุณต้องให้ด้วยความจริงใจ ให้เพราะคุณอยากให้ ให้เพราะคุณสบายใจ หากไม่ใช่สิ่งของหรือเงินทอง คุณสามารถให้เป็นความรู้ ให้เป็นคำแนะนำ ให้ความช่วยเหลือ ให้กำลังใจ หรือแม้แต่กระทั่งให้เวลาหรือให้โอกาส มนุษย์ทุกคนมีธรรมชาติที่รู้สึกซาบซึ้ง และก็อยากจะตอบแทนคนที่ให้สิ่งดีๆกับเขา เขาจะรู้สึกผูกพัน รู้สึกให้เกียรติ รู้สึกรักและเคารพคนคนนั้นอย่างแท้จริง ดังนั้นนะคะ ถ้าคุณมีโอกาสที่จะได้เป็นผู้ให้ จงให้โดยไม่ต้องหวังอะไร การที่คุณให้โดยไม่หวัง นั่นกลับทำให้คุณได้เป็นผู้รับที่ยอดเยี่ยม คุณจะได้ความภาคภูมิใจ และคุณจะได้ในสิ่งที่คุณรู้สึกว่ามันประเมินค่าไม่ได้เลยค่ะ ทุกคนคะ หากคุณเป็นคนหนึ่งที่กำลังมองหาความสำเร็จ ไม่ว่าจะเป็นในหน้าที่การงาน ความสัมพันธ์ หรือแม้แต่ชีวิตส่วนตัว ครูเก๋อยากให้คุณรู้ว่าความสามารถในการเอาชนะใจคน คือหนึ่งในเครื่องมือที่ทรงพลังที่สุดที่คุณมี มันไม่ใช่เรื่องของเล่ห์เหลี่ยม แต่มันคือการเข้าใจธรรมชาติของมนุษย์อย่างลึกซึ้ง การสร้างคุณค่าให้กับผู้อื่น และการสร้างความสัมพันธ์ที่ยั่งยืนค่ะ คุณจะมีพลังที่จะสร้างความเปลี่ยนแปลง ไม่ว่าคุณจะเป็นใครหรือว่าทำอะไร คุณจะเป็นผู้สร้างแรงบันดาลใจ เพราะว่าเมื่อคุณสามารถเอาชนะใจคนได้ คุณจะเป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้อื่นอยากร่วมทางไปกับคุณ อยากสนับสนุนคุณ และก็อยากจะเห็นคุณประสบความสำเร็จ คุณคือผู้นำที่แท้จริง การเอาชนะใจคนคือคุณสมบัติของผู้นำที่แท้จริง ผู้นำที่ไม่ได้ชี้นำด้วยอำนาจ แต่ชี้นำด้วยหัวใจและความเข้าใจ จงเชื่อมั่นในพลังของการเชื่อมโยงผู้คน จงฝึกฝนจิตวิทยาเหล่านี้ และคุณจะพบว่าความสำเร็จที่ยั่งยืนมันอยู่แค่เอื้อม เพราะทุกสิ่งสำคัญที่สุด ทุกความสำเร็จล้วนเกิดจากการทำงานร่วมกับใจของคนค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ กับความลับที่จะทำให้คุณอึ้ง จิตวิทยาการเอาชนะใจคนในวันนี้ คุณรู้สึกว่าตัวคุณเองมีคุณสมบัติข้อไหนบ้าง หรือว่าคุณมีกลยุทธ์อะไรในการเอาชนะใจผู้คน หรือคุณเคยใช้แล้วได้ผลมาบ้างคะ มาแบ่งปันประสบการณ์และความคิดเห็นในคอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ ขอบคุณทุกคนมากๆที่ชื่นชอบและติดตามช่องครูเก๋สเตชั่น ครูเก๋ลงคลิปในการพัฒนาตนเองให้คุณในทุกวัน เพื่อที่เราจะได้เปลี่ยนแปลงเป็นคนใหม่ในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดไปด้วยกันนะคะ สวัสดีค่ะ